เป็น พระอานนท์ จึง เรียกว่าเป็นพุทธอุปัฎฐากที่ มี เป็นสหชาติของพระพุทธเจ้า เป็น ผู้ที่ได้รับการยกย่อง ผู้ ให้ดูแลพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็น พระที่มีความ ยิ่งใหญ่ มีความจดจำ ในพุทธศิลป์ ว่าในการออกแบบของ การ ทำชายจีวรของพระสงฆ์ก็อาศัยพระ อานนท์เป็นคนออกแบบ ว่าเป็นพระที่ มีศิลปะการออกแบบชายจีวรของพระ แล้วก็ยัง ผู้เรียกว่าให้ความ ดูแลพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นพระที่มีความสำคัญ